สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่ 11 นะคะเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากพี่ศรีนะคะพี่น้องคะพี่ศรีค่ะ สำหรับแนวทางของพี่ศรีค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเขาเด่นหานะคะเขาเด่นหานะคะพี่น้องคะแต่ว่าจับคู่งวดที่ผ่านมานี่จับคู่บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อเขาตัวเด่นนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะก็ติดตามเพื่อเก่าค่ะสำหรับแนวทางของพี่ศรีนะคะรัฐบาลไทยพี่น้องคะ แนวทางของพี่ศรีในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
ลงบ่ทันเนาะ
จ้าพี่ศรีสวัสดีนะคะ
ก็ น้อยเดียวคือเก่า จ้ะก็สิให้น้อยเดียวคือเก่าละแอดถือก็ถือบ่ถือก็คือมันเพิ่นก็บ่เบิดหลายนะแอดเนาะ
ค่ะพี่ศรี
ฮัลโหลจ้า
ได้ยินอยู่แต่ว่ามันออกเป็นเสียงก้องๆเรียกพี่ศรี
จ้ะ อัดคลิปแล้วบ่
อัดแล้วมันเสียงคือออกเป็นก้องๆจักหน่อยดิ
อันพี่สี แอบ อัน มันบ่ค่อยมีที่พอดีพี่ศรีอยู่แอบอยู่หลังห้องน้ำหั้นนะมันก็เลยต้องอยู่ใน
โอ้ย โอเคโอเคค่ะพี่ศรีเอาเลยค่ะ
จ้ะมันเสียงดังแม่นๆ
จ้ะ
เพราะว่ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพิ่นสิทำงานอิหยังมันดังพร้อม
โอ้ได้ค่ะ
แม่นก็เลยแม่นจ้ะก็สิก้องนิดนึง
พร้อม จ้ะพร้อมค่ะพี่ศรี
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอันแอดอันพี่ศรีพ่อเขาเบอร์ตรงมันสิบ่ก้องบ่
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งแล้วด้วยโทรได้ค่ะเดี๋ยวเบิ่งแล้วด้วยว่างนี่แล้วสิโทรเบอร์ตรงนะคะค่ะค่ะ
แม่น แม่น จ้ะ เอาเลยเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
จ้าพี่ศรี
จ้า
ค่ะ
แม่นกะลองเบิ่งนะงวดที่แล้วมันพี่ศรีตัดตัวนั่นออกมันก็เลยพลาดไปเนาะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆอะสูตรของพี่ศรีมันก็เข้าทุกงวดน่ะเนาะแอนเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วของพี่ศรีมันได้0กับ5มันได้2กับ4พี่ศรีไปตัด2ถิ่มเอา4มาจังซี้นะ
อืมค่ะพี่ศรี
แม่น กะงวดนี้มันก็ยังได้0กับ5คือเก่านะแอน
ค่ะพี่ศรีค่ะ
จังได๋ก็มีหาจากมันสิหาหยังแหละแต่ว่าพี่ศรีก็สิให้แค่ตัวเดียวนั่นล่ะ
ได้ค่ะ
เพิ่นแม่นเพิ่นจะได้บ่เบิดนำเฮาเนาะเผื่องวดนี้อาจสิพี่ศรีอาจสิจับถูกตัวก็ได้ละงวดนี้นะ
ค่ะพี่ศรีคะ
ก็สิให้ตัวเด่นคือเก่าเนาะแอด
ได้ค่ะ
เอาตัวเด่นไป3กับ5แอด
เด่น 3กับ5ค่ะ
วิ่ง แม่นเด่นบนล่าง3กับ 5แม่น
จ้า
เพราะว่าสูตรพี่ศรีจังได๋ก็5ก็คือสิมาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยมันได้8กับ4ตัวหนึ่งเนี่ยมันได้9พี่ศรีก็เลยคิดว่างวดนี้สิมี4มี9นำพร้อมเด้
ค่ะ
จ้ะนะพี่ศรีสิจับให้สุดเดียวแหละ
ได้ค่ะพี่ศรีคะ
อ่าฮะพี่ศรีสิให้ชุดเก่าเหมือนตัวไอ้เหมือนงวดก่อนนะแอด
ค่ะ
453ตัวเก่านะแอด
453มาติคะ
แม่น
ค่ะ
453แล้วก็พี่ศรีตั้งให้ตัวเดียวก็คือ3553
ค่ะ
นี่แต่เพิ่นมักกับเพิ่นก็ไปซอยเอาเนาะ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็พี่ศรีสิให้อีกตัวหนึ่งให้เน้นล่างเด้อมันสิมีหนึ่งเด้อ
ค่ะ
ให้1991
1991ค่ะ
แม่นมีเท่านี้พี่ศรีสิให้เท่านี้
อืม
แม่นเพราะว่าเฮาถ้าพี่ศรีจับผิดกับเพิ่นก็สิบ่เบิดน้ำลายหั้นนะแอด
ค่ะพี่ศรี
แม่นแต่ว่าพี่ศรีคิดว่าสิได้อยู่นะงวดนี้นะ
ค่ะ
เออมันบ่ฮู้มันเป็นเรื่องบังเอิญจังได๋ล่ะมันพอดีอันเจ้านายเพิ่นให้ทิปมาเนาะมันตรงอีหยังเลขธนบัตรมันตรงสูตรพี่ศรีหมดเลยทุกโตเลยแอด
อ๋อค่ะพี่ศรี
แม่น <laughs> เว้าแล้วก็อะฮะเว้าอันก็เว้าอันนั้นซื่อๆเนาะแต่ว่ามันสิมีท้ายน่ะมันมี45มี4591จังซี่นะแอด
<laughs> ค่ะ อืม
แม่พี่ศรีก็เลยโอ้เพิ่นให้โชคบ่เนาะแต่เพิ่นให้ยามใดเพิ่นพี่ศรีสิมันสิมาในหั้นน่ะนะพี่ศรีก็สังเกตเอ๊ะแบบผู้ใหญ่เพิ่นให้เงินจังซี่หั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่นจักเรื่องอิหยังบ่ฮู้แล้วเพิ่นแวบมาเพิ่นก็ยื่นให้จังซี่นะ
อืม ค่ะ
แม่น591ว่าซั่น
มาตรงกันเลยเนาะพี่ศรีเนาะนี่
แต่ว่า แม่นมันตรงสูตรของพี่ศรีนำผู้ดีอะนะ
ค่ะพี่ศรีคะ
แม่นนั่นแหละจ้ะทีนี้ก็พี่ศรีรอให้น้องเพิ่นเสี่ยงให้ก่อนบาดนี้
อ๋อ ค่ะพี่ศรี
แม่นแล้วก็มันตรงสูตรเลขสูตรของน้องสาวเพิ่นนำเด้แอด
โอ้ทั้งสองคู่เลยบ่คะพี่ศรีคะ
อันของเพิ่นเนี่ยมันตรง19ตัวเดียว
อืม
สูตรของเพิ่นงวดนี้บ่มีหา
อ๋อบ่มีหา
แม่นของเพิ่นงวดที่แล้วเนี่ยมันส้นของพี่ศรีเบิดทุกตัวแล้วมันมาหาสองเต็มๆเลยนะแอด
อ๋อค่ะพี่ศรี
พี่ศรีมันไปตัดสองออกกันเรื่องของเรื่องแม่นแม่นก็เลยพลาดไปงวดที่แล้ว
ค่ะ อืมอ๋อแต่ว่าของเพิ่นบ่มีหาเลยเนาะมาตรงกัน 91 19
บัดนี้งวดนี้ แม่น บัดนี้แม่นสูตรของน้องสาวงวดนี้เพิ่นบ่มีหาเพิ่นมีเลขเพิ่นสูงเด้งวดนี้น่ะ
อ๋อค่ะ
แม่นเพิ่นมี7มี8มี9ไปจังซี่เด้
ค่ะ
แม่นบัดนี้ของพี่ศรีมันได้0กับ5
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็มันได้99แล้วมันได้4กับ8มันนี้พี่ศรีมาเบิ่งเลย8นี่น้ำหนักมันน้อยเด้อมี8กับ7นี่น้ำหนักมันน้อย
ค่ะ
แม่นเพราะว่าในปฏิทินของพี่ศรีเนี่ย3เป็น8 8เป็น3บัดที่นี้พี่ศรีมาหาละ3เนี่ยมันเด่นกว่า8นะ
ค่ะพี่ศรีคะ
แม่นพี่ศรีก็เลยจับตัวนี้มาใส่อันหลัก
อืม
แม่ ก็แล้วแต่ FC เพิ่นสิสอยเอาในหั้นบางทีมันออกเป็นไปได้ ออกได้คือเก่า45เด้อแอด
ค่ะ
แม่นพี่ศรีว่าพี่ศรีสิตัดลิ้นบ่ทุกตัวเด้งวดนี้
ค่ะโอ้มันกลับมาหลายเนาะพี่ศรีมื้อนี้น่ะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะพี่ศรี
แล้วจั่งใดก็ใกล้ๆมื้อใกล้ๆแล้วถ้าเกิดน้องเพิ่นฝันดีพี่ศรีสิย้ำให้อีกสักคู่เนาะแอนเนาะ
ได้เลยค่ะพี่ศรีคะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะ
ก็ได้ทำเท่านี้แหละแอด
จ้าพี่ศรี
จ้า
โชคดีเด้อพี่ศรีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จั่งใดก็ จ้า จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแอด ค่ะค่ะ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแนวทางจากพี่ศรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเมื่อนี้พี่ศรีเราเด่น3กับ5ค่ะพี่น้องคะเด่น3กับ5นะคะแนวทาง มี4 5 3 3 5แล้วก็ล่าง1991ค่ะพี่น้องคะ4 5 3 3 5ล่าง1991เด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางของพี่ศรีค่ะในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าตัวเด่นนะคะ เขาตัวเด่นหานะคะพี่น้องคะเขาเด่นหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่าจับคู่งวดที่ผ่านมานี่จับคู่พี่ศรีเราตัด2ออกก็เลยบ่มีหา2นะคะพี่น้องคะ พี่ศรีเราเอา4มาใส่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่เข้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเขาตัวเด่นหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากพี่ศรีค่ะแนวทางรัฐบาลไทยวันที่16นะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทาง ช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะจากพี่ศรีนะคะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพี่ศรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของ พี่ศรี โค้งแรกนะคะมีเพียงสำนีได้พี่น้องเด้อถ้าติดตามอีกเทื่อนึงเนาะในโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องแอร์ก็สิได้ติดตามให้นะคะไปพี่น้องคะสำหรับแนวทางของพี่ศรีพี่น้องมื้อนี้นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้อง มักชอบแนวทางของพี่ศรีนะคะพี่น้องคะเน้นย้ำอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อง453นะคะ453 35ล่าง1991เด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ฝากตอน สำหรับพี่น้องนะคะสำหรับแนวทางของพี่ศรีนะคะมีเพียงสำนีนะคะพี่น้องแอร์กสิได้ขอโตล่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่ก็แวะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี